โรงเรียนชุมชนบ้านประโดกโคกไผ่ สถิตย์วิริยคุณ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลหมื่นไวย จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสุภวรรณ ชูการกุล รายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติขอเสนอรายละเอียดผลการปฏิบัติงาน กระบวนการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น ขนมจีนประโดก สร้างทักษะอาชีพ ในประเด็นต่างๆ ดังนี้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ว่าการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนชุมชนบ้านประโดกโคกไผ่สถิตย์วิริยคุณ ได้ให้ความสำคัญอย่างจริงจังในการน้อมนำพระบรมราโชบายทั้งสี่ด้าน สู่การปฏิบัติและพัฒนา ดังนั้น ผู้รายงานในฐานะผู้บริหารโรงเรียน ร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ได้ศึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการหลักสูตร เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพสถานศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นขนมจีนประโดก สร้างทักษะอาชีพ สอง เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพของนักเรียนในด้านรักงาน สู้งาน ทำงานจนประสบความสำเร็จ ในการบริหารจัดการหลักสูตรของดีประจำถิ่นขนมจีนประโดกในครั้งนี้ มีกระบวนการดำเนินงาน หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนักร่วม สอง รวมพลังทั้งระบบโรงเรียน ส สาม ครูภาคเพียรบูรณาการ เชื่อมโยงพระบรมราโชบายกับการจัดการเรียนรู้ สี่ นำสู่การพัฒนาคุณภาพ ห้า ทุกคนทราบเป้าหมาย หก ขยายผลความสำเร็จ ผลการดำเนินการ ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนพบว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนบรรลุตามจุดมุ่งหมายหลักสูตร มีทักษะกระบวนการคิดและกระบวนการกลุ่ม สามารถสร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะในการแก้ปัญหา สามารถนำความรู้มาคิดสร้างสรรค์ จัดทำชิ้นงานได้สำเร็จ มีทักษะการใช้เทคโนโลยี มีทักษะการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเรียนรู้และสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตในสังคม และมีความพร้อมในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น หรือมีวุฒิภาวะทางอาชีพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีพฤติกรรมที่สะท้อนให้เห็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายในด้านรักงาน สู้งาน และทำงานจนสำเร็จ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร แปด ประการ ค่านิยม สิบสอง ประการ บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเห็นคุณค่าในความแตกต่างระหว่างบุคคล มีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานกลุ่ม หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีพฤติกรรมสะท้อนให้เห็นถึงคุณธรรมจริยธรรม เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัยและปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีจิตสำนึกอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น